โอ้สวัสดีครับน้องๆกับผมสำหรับวันนี้ครับ เราจะมาเล่นลูกเล่นครับประจำซีรีส์ของชินคาเลียนกัน นั่นก็คือการ cross กันตันเองครับ โดยที่วันนี้ครับเราจะนำนี่เลยครับ shinkalion e5 Mark ทู ครับ แล้วก็ Black Shinkalion Kurenai ครับ ทั้งหมด สอง คันนี้ครับมาทำการ Overcross กันไตกันครับ ให้กลายเป็น e5 Mark ทู Overcross Black Shinkalion Kurenai นะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าร่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นการ Overcross ครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยในเวอร์ชันอนิเมะด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงครับ และสามารถทำอะไรได้เนี่ย เรามาเริ่มประกอบร่างกันเลยดีกว่าครับพร้อมกันแล้วมาลุยกันเลยดีกว่า Overcross ชินคาเลียนโอเคก่อนอื่นครับ เรามาเตรียมตัวกันในส่วนของคุเรไนก่อนนะครับผมอ่าส่วนตัวคุเรไนครับ อย่างแรกถอดอาวุธออกก่อนนะครับอ่าแล้วก็แบ่งขึ้นตัวครับชึบ ส่วนขาครับเรากางออกพับตรงนี้ขึ้นเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ทีนี้ส่วนบนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือพับ มือเข้าไปแบบนี้อ่ะชึบ ก็คือเก็บแขนนั่นแหละครับ แบบนี้อ่ะ ครับผมตรงนี้ก็ไม่ยากครับทำตามปกติได้เลย เหมือนกับแปลงร่างกลับเป็นชินคันเซ็นโหมดทั่วไปนั่นแหละครับอ่ะ แบบนี้ชึบ ล็อกเรียบร้อย เอาตรงนี้ลงพับเขากดหัว เก็บปุ๊บอ่าส่วนตัวเรียบร้อยนะครับโอเคทีนี้คุณยังไงครับเรียบร้อยไอ้พวกสองอันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ต่อไป Mark ทู ครับ อย่างแรกสุดครับ ถอดอาวุธเนาะแล้วก็ดึงท่อนล่างออก ชุบอ่าทีนี้ท่อนบนนะครับ สิ่งที่เราจะทำก่อนก็คือ ดึงแขนลงทั้งสองข้าง แบบนี้นะครับ แล้วก็ท่อนบนครับเราพักไว้เท่านี้ก่อน จากนั้นถัดมาครับมาดูท่อนล่างกัน ท่อนล่างครับ เราบิดออกแบบนี้ แล้วก็พับ ตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการหมุน ตัวหัวรถไฟมาตรงนี้ แล้วก็พับขาลงนะครับ โดยให้จอยตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีเดือยขึ้นมานิดนึงนะ เสียบเข้าจอยตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปชึบแบบนี้ กด ตรงนี้ แล้วก็พับขาขึ้นมา จากนั้นก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ อ่า เท่านี้การเรียงตัวขาอ้อลืมตรงนี้ด้วย ครับ การเรียงตัวขาหนึ่งข้างก็จะเสร็จสมบูรณ์ครับ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับ พับมาแบบนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ทำเหมือนกัน ใส่เข้าไป กดตรงนี้ลง พับอันนี้ พับเท้าขึ้นมาชึบ แบบนี้ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวยังไม่เสร็จ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มส่วนขาก่อนดีกว่าครับ ส่วนขาสิ่งที่เราทำครับก็คือนำ จอยตรงนี้ครับ ใส่เข้าไป อันนี้เนี่ยก็ทำเหมือนกับปกติเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ อ่า เราก็ใส่เซตพับเท้าขึ้นนะครับ เพื่อป้องกันการเท้าชนกัน อีกข้างหนึ่งเราทำเหมือนกันครับ ก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ อ่า พับล็อกตรงนี้เข้ามา แล้วก็พับตรงนี้ขึ้น ชึบ อ่า ทีนี้ส่วนเท้าครับ เรียบร้อย ส่วนถัดไปส่วนบนนะครับ ส่วนหัว สิ่งที่เราทำครับ อย่างแรกเลย แงะส่วน body ออก นะครับ ซึ่งแต่ละทีแต่ละทีก็ยากเหมือนเดิมนะครับอ่ะ แล้วก็จัดให้แน่นครับ จากนั้นส่วนข้างหลังดึงลงมา แล้วก็นำมามาล็อกไว้นะครับ อย่าลืมพับตรงนี้มาข้างหน้า เพราะว่าไม่งั้นมันจะติดนะครับ ทั้งสองฝั่งครับ ล็อกไว้ให้ตัวตรงนี้มันตรงอ่ะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นครับถัดไปส่วนของหัวขบวนชินคาเลียนของคุเรไนเนี่ยครับ เราจะนำใส่เข้ามา แต่ว่าทีนี้ครับปกติเนี่ยเราใส่เข้ามาแบบนี้ปุ๊บเรากดลงไปเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันนี้ครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีเขาอยู่ เราต้องให้เขาตรงนี้ครับ มันขึ้นมาบนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ไปข้างหน้านิดนึงครับ แล้วยกเขาขึ้น จากนั้นค่อยกดลงไปนะครับ ให้เขาในสภาพนี้ การประกอบเตรียมตัวประกอบร่างก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ แล้วก็พับเขาลง จากนั้นก็ใส่เข้าไป ชึบ อ่ะ จัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ตัว body ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค ทีนี้ถัดไปครับ เราจะมาเริ่มติดอาวุธให้ละ ยกกล้องก่อน โอเค ถัดไปครับเรื่องอาวุธนะครับ เราจะนำ Dark Kaiser Sword คุเรไนนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ นี่คืออาวุธ ทีนี้ถัดไปครับ ตัวนกตัวนี้ครับ เราจะเริ่มแยกชิ้นส่วน ชุบชุบ เพื่อทำการประกอบเกราะเข้าไปนะครับ part นี้ครับ เราจะไม่ใช้กัน เนื่องจากถ้าใส่แล้วเนี่ย หมวกจะใส่เข้าไปไม่ได้ นะครับ อ่า แล้วก็ดึงออกตรงนี้ปีกอย่าลืมว่าต้องสลับข้างด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้ปีกข้างที่มันไม่มีรูออกมาข้างนอก โอเค แล้วก็ส่วนขาครับ ดึงตรงนี้ออกมานำใส่เข้าไป แบบนี้เป็นส่วนของเกาะขานะครับ อีกข้างหนึ่งเราทำเหมือนกันทุกอย่าง ชุบ ตัวเวลา overcross shinkalion เนี่ยครับ ทุกอย่างเราทำเหมือนเดิมนะครับ จะต่างก็แค่ตอนเป็น Alpha X เท่านั้นครับ ตัวอื่นเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับผม อ่า แล้วก็ใส่ปีกนะครับ แบบนี้ ชึบ โอเค เรียบร้อยโดยในร่างนี้ครับ ปีกจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ พับตรงนี้ ดึงมือออกมา เอามือใส่เข้าไป ล็อก ดันตรงนี้ขึ้น โอเค แขนหนึ่งข้าง เรียบร้อย อีกข้างหนึ่งครับ ง้างมือออก แบบนี้ ใส่เข้าไป ชึบ ปิดล็อก และสุดท้ายก็ ใส่หมวก ถืออาวุธนะครับ อ่า อืม เท่านี้ครับ ก็จะเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ กับ e five Mark ทู Overcross Black Shinkalion Kurenai นะครับผม ซึ่งร่างนี้ครับอย่างที่บอกครับว่าเป็นการ Overcross กันไตครั้งแรกสุดนะครับผม ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็โผล่มาแบบนี้เลยนะครับ แต่แน่นอนว่าในเรื่องนี้เท่กว่านี้นะ แล้วก็ร่างนี้ครับ ในเรื่องนี้ก็จะเป็นร่างสุดท้ายนะครับ ที่โผล่ออกมาตอนใช้สู้กับอ่า Black Shinkalion Orca นะครับผม อ่า ซึ่งร่างนี้ครับต้องบอกนะครับว่าในเรื่องเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่า ทำอะไรได้บ้างนะครับ เรารู้แค่ว่าเวลา cross กันไตกันเนี่ยมันคือการเอาพลังของชินคาเลียนสองคันมารวมกัน แล้วก็เพิ่มพูนให้มากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่แบบรวมร่างกันเฉยๆนะครับผมเพราะงั้นร่างนี้ครับแน่นอนความสุดยอดของมันครับแข็งแกร่งแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า e5 Mark ทู กับ Black Shinkalion Kurenai สองคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นชินคาเลียนที่ค่อนข้างไปทางแข็งแกร่งเลยนะครับ รวมถึงคนขับครับอย่างฮายาโตะหรือเซริวเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนขับที่เทียบได้ว่าสามารถ synchro ชินคาเลียนตัวเองได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะงั้นร่างนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าแข็งแกร่งสุดยอดแน่นอนครับอ่าแบบนี้โดยอาวุธครับก็คือเจ้านี้เลย ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่าจำได้แค่ว่าในเรื่องเนี่ยเป็นดาบที่สามารถเอาตรงนี้ปั่นเป็นกงจักรเวลาฟันศัตรูได้นะครับ เพราะงั้นเรื่องพลังโจมตีไม่มีปัญหาครับ ส่วนเรื่องความเร็วครับแน่นอนว่าสามารถบินได้นะครับ เร็วกว่าซึบาเมะอีกด้วยนะครับ เพราะงั้นร่างนี้เนี่ยสุดยอดแน่นอนอ่า สุดท้ายครับเรื่องของพลังท่าไม้ตายนะครับแน่นอนครับว่าร่างนี้ก็มีท่าไม้ตายครับนั่นก็คือต้องทำแบบนี้ก่อน ครับเดี๋ยวผมขอแกะตรงนี้ออกแป๊บหนึ่งเพลินว่าเพิ่งตัดเล็บมาโอเคเรียบร้อยครับท่าไม้ตายครับจะเป็นนี่ครับจะเป็นการยิง Grand Cross ออกไปสามนัดพร้อมกันนะครับมีชื่อท่าว่า Over Grand Cross นะครับผมโดยที่ Over Grand Cross นี้ครับคือการรวมพลังของ Black Shinkalion Kurenai แล้วก็ e5 Mark ทู ไว้ด้วยกันครับแล้วยิงเป็นแสงสีทองไปนะครับผมซึ่งเป็นการรวมพลังของ E ของชินคาเลียนทั้งหมดสองคันเป็น Grand Cross ทั้งหมดสามนัดนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านี้ครับเป็นท่าที่มีพลังโจมตีสูงและก็รุนแรงน่ากลัวมากๆนะครับผมท่านี้เนี่ยเป็นรองแค่ท่า Triple Grand Cross แล้วก็ Ultimate Grand Cross เท่านั้นนะครับผมเพราะงั้นแล้วแน่นอนครับว่าสุดยอดแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ครับก็ยังมีท่าหนึ่งครับที่โผล่มาในตอนสุดท้ายท่าสุดยอดครับไม่ใช่ท่าที่มีชื่อแต่อย่างใดครับมันคือการที่ชินคาเลียนทุกคันครับจะรวมพลังส่งให้กับ Black Shin Black Shinkalion Kurenai นะครับแล้วก็ e5 Mark ทู และสองคันก็จะประกอบร่างเป็นร่างนี้ครับแล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีอีกฝ่ายครับเป็นในรูปแบบของรถไฟสีทองนะครับผมท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ใช้ในการปิดฉาก Black Shinkalion ออกาครับแต่ว่าไม่ได้มีชื่อท่าแต่อย่างใดนะครับผมแต่ฉากนั้นเท่จริงๆนะครับผมแบบนี้โอเคนี่เราหมุนดูกันสักรอบหนึ่งนะครับอ่า ชึบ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 อ่าแบบนี้ครับส่วนหน้าก็มีปัญหาครับอย่างที่เห็นตรงนี้เลยอ้อลืมไปมาดูหน้าชัดๆก่อนดีกว่าหน้าชัดๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าโอเค เรียบร้อยครับและนี่ครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับ e5 Mark ทู Overcross Black Shinkalion Kurenai นะครับผมซึ่งร่างนี้ครับต่อนะครับว่าเป็นร่างที่เท่มากๆครับแล้วก็ของเล่นเนี่ยทำออกมาได้ก็มาตรฐานชินคาเลียนนะครับถามว่าออกมาสวยงามแบบสุดๆเลยไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็คือเราก็เข้าใจนะครับว่าร่างนี้เป็นยังไงแล้วก็สามารถทำอะไรได้นะครับผมรวมถึงว่าลูกเล่นต่างๆเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเวลา Overcross เนี่ยแรกๆเนี่ยรู้สึกทำแบบประกอบกันยากมากมีต้องปิดชิ้นนู้นเปิดชิ้นนี้ประกอบนู้นประกอบนี่แต่พอเราทำไปเรื่อยๆครับก็เริ่มรู้สึกชินแล้วก็ทำได้ไวขึ้นเนอะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าการ Overcross จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะครับอ่าโอเคครับแล้วก็แน่นอนครับรีวิวประจำวันนี้นี้เลยครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel สำหรับใครมีคอมเมนต์นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย